สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องway to goครับ มื้อนี้เป็นวันที่เจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อ่าที่วัดบุรพารามใต้ อ่าอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ เพิ่นมีงานประเพณีเดือนสี่ บุญผะเหวด อ่าระหว่างวันที่เจ็ด แปด เก้ามีนาคมครับที่ณวัดบุรพาใต้นะครับ ซึ่งมีกำหนดการดังนี้ครับ วันที่เจ็ดมีนาคมนี่เป็นวันแห่นาคและก็อุปสมบท วันที่แปดมีนาคมเป็นวันอัญเชิญพระอุปคุต เชิญพระเวทเข้าเมือง วันที่เก้ามีนาคมฟังเทศมหาชาติตลอดวันเลยครับสามารถเบิ่งประเพณีบุญเดือนสี่ของอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร ได้ในช่องช่อง YouTube ของway to goนี่ครับครับนี่ครับ เพิ่นก็จัดใหญ่อยู่ครับมื้อนี้มี อ่าบวชอุปสมบทนี่ทั้งหมดเนี่ยสิบสอง สิบสองคนครับสิบครับบริเวณวัด อ่าบริเวณวัดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับบริเวณวัดเพิ่น อ่า ครับ เข้ามาเลยครับมาเบิ่ง ในช่วงนี้เพิ่นก็เตรียมรถแห่นะครับรถแห่นาคครับ อ่าในช่วงนี้เพิ่นก็เตรียมรถอ่าแห่นาค ก็เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่าบริเวณในการจัดบุญกองกกองบุญครับ การทำบุญพระเวทบุญเดือนสี่ของ อำเภอทรายมูลครับครับ อืมเอามาให้เบิ่งกัน ครับ ช่วงนี้ก็ นาคมีทั้งหมดสิบสองคนนะครับ เออยังมาได้โฮมนาคกันอยู่ ต้องรออีกสัก ระยะหนึ่งครับ ก็จะมีสู่ขวัญนาคก่อน นี่ครับ เบิ่งจนสุดซอยกำลังเตรียมการ กำลังเตรียมนาค เป็นบุญพระเวทบุญเดือนสี่ นี่ครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อันนี้เป็นวัดใต้เด้อครับวัดใต้ วัดใต้ของอำเภอ ทรายมูลจังหวัดยโสครับ นี่ครับเป็นประเพณี บุญเดือนสี่บุญพระเวทนั่นเองครับ บวชสิบสองคนครับ อืม นะครับ ตอนนี้คนก็กำลังทยอยมาครับยังบ่ทันปานใด คนกำลังทยอยมา นี่ครับ เนี่ยนะครับจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าใน พิธี สู่ขวัญนาคแล้วก็บวช มีหยังแหน่แล้วก็การเชิญพระเวสการเชิญอุปคุต เฮ็ดจังใดอีหยังใดเป็นประเพณีของชาวอีสานครับ เป็นประเพณีของชาวอีสานซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่ยาวนานแล้วครับ นี่ครับ บุญเดือนสี่ บุญพระเวสชื่อเพิ่น นี่ครับเพิ่นก็ตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยผลไม้รากไม้ อ่า นี่ครับ ตกแต่ง มื้ออื่นเพิ่นก็สิเชิญพระเวสเข้าเมืองครับ ก่อนสิมีการเทศน์การหยังนี่ก็ต้องเชิญพระเวสเข้าเมืองนะครับ พระเวสแล้วก็อุปคุตเข้าเมืองซะก่อนเนาะครับก่อนที่ ที่เทศน์มหาชาติได้ครับ ต้องเชิญพระเวสเข้าเมืองก่อน นะครับ ประเพณีของชาวอีสานให้เบิ่งครับ นะครับในภาพรวมก่อน อันนี้รูปนาคนี่เพิ่นสิเฮ็ดจังได๋น้อครับนี่พิธีเพิ่น โอ้รดน้ำบ่ครับกาหดหด หดน้ำนาคหรือหดน้ำพระครับโอ้หดน้ำพระโอ้เมื่อโอ้มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นสิหดน้ำพระ
เพราะว่าเพิ่นบ่มีนาค นาคเพิ่นเพิ่นหดเอา
โอ้นาคเพิ่นบ่นี่หดอืมครับครับ โอ้
เฮ็ดของบวชบ่บ่บ่มีนาคบ่มีพระ หดเอาพระ
โอ้ครับ โอ้ซิกซิกแล้วนี่เป็นจาน โอ้หดเอาพระเออครับนี่นี่นี่ครับนี่ครับ พี่น้องครับอันนี้เป็นเป็นการเตรียมเตรียมเตรียมหดเอาพระนะครับนี่ครับ พระนี่เป็นพระครูบ่หรือหรือหรือผู้ใดครับที่มื้อมื้อนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดน่ะ โอ้อยู่ข้างบนน่ะเนาะโอ้โอ้เพิ่นอยู่ข้างบน โอ้พระมหา อ๋อนี่ครับนี่เป็นเป็นเพิ่นเป็นมหา พิธีเถราภิเษกทำบุญกองหดเพิ่นว่าพระมหาชาญณรงค์นี่ นี่ครับบุญกองหดเพิ่น ว่าตอนนั้นมาเพิ่นก็สิมาทำพิธีกันแล้วครับนี่ครับอืม อืมสึกแล้วเป็นหยังก่อนเวลาหดนี่แล้วสึกแล้วเป็นหยังก่อน เป็นจาน
จานนั้นจานนี้แล้วครับ
โอ้กันหดสองเทื่อเป็นจานคู่ว่าซั่นนะนี่นี่พ่อเพิ่นบอกโอ้ครับครับนี่ครับถ้าหดเทื่อเดียวเป็นจานถ้าหดสองเทื่อเป็นจานคู่เวลาสึกแล้วจานคู่โอ้ครับครับ
บ่บ่ได้ฮอดก็เอิ้นทิศ
เออขั้นพาบ่ได้หดนี่เอิ้นทิศนี่เวลาสึกไปนี่ครับนี่ครับ นี่ผู้ใดที่มาผ่านการนั่นหดหม่องนี้นี่ครับ <laughs> สึกออกไปเป็นจานเป็นจานเป็นคู่จานนี่ขั้นเป็นคู่จานสึกเอ่อมาหดสองเทื่อครับ นี่ครับท่าน พระมหาเพิ่นก็ สิไปทำพิธีหดแล้วครับบัดนี้ ไปเบิ่งเนาะครับเนาะไปเบิ่งพิธีหดเพิ่นว่าเพิ่นหดกันจังได นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
รักหนีบอกว่าได้เบิ่งดีดอกเว้ย
นี่ครับ อ่าเป็นพิธีเถราภิเษกหรือทำบุญกองหดนั่นเองครับนี่ครับกำลังสิทำพิธีครับที่ที่ทำบุญกองหดอืมที่
โอ้ยสองมือก้อนสิดีอยู่สองมือก้อนสิดีก็นี่อยู่
อืม <laughs> วันนี้ละดี <laughs> ครับนี่ครับอันนี้เป็นพิธีทางศาสนาครับพิธีเถราภิเษกนะทำบุญกองหดอืมครับนี่ครับเป็นพิธีกรรมทางศาสนาเป็นพิธีกรรมทางศาสนาบ่พอนี่
ครับ
อืมทางศาสนาเป็นพิธีกรรมทางศาสนา
ทางศาสนานี่หด
ครับเป็นหด
เป็นหดงานหด
เออนี่ครับ เพิ่นก็มีพระพี่เลี้ยงนี่คือทำหน้าที่จูงเนาะ
ครับ
จูงจูงเป็นเป็นพี่เลี้ยงจูงโอ้ครับครับนั่นแหละครับพี่น้องครับนี่มาครับนี่เอ่อ
อยู่ ปกติก็หลวงพ่อแหละหลวงพ่อ
อ่าเอามามาเนี่ยมามาเตรียมมาเตรียม
มาบ่ไหวแล้วก็เลย
ครับ
เตรียม
อาจารย์
อ๋อครับ
เทียนเตรียมน้ำหอมวัดเจ้าภาพเจ้าภาพตักไว้เด้อ
ปกติแล้วสิเป็นหลวงพ่อว่าซั่นครับเป็นเจ้าอาวาสสิพาเฮ็ดแต่ว่ามื้อนี้หลวงพ่อเพิ่น
ตักน้ำหอมไว้ เออเจ้าภาพตักน้ำหอมไว้
บ่สำบายบ่ครับหรือจั่งใด
บ่อายุเพิ่นหลายซื่อ
โอ้อายุเพิ่นหลายแล้วอายุเพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็เลยให้คนอื่นมาเฮ็ดแทนพระพระอันนี้เป็นรองพระครูบ่ครับเพิ่นเป็น
อ่าของขอเทียนไปละเทียนไป
ๆครับ
ที่
หลวง
ไฟแช็ก
อ๋อ
หลวง
เตรียมไว้
เป็นรอง
ร้องหลวงพ่อ
เตรียมไว้
รองหลวงพ่อนี่ครับเพิ่นพาเฮ็ดอืมรองหลวงพ่อครับนี่ครับรองหลวงพ่อเพิ่นก็มีชาวบ้านมาครับอ่ะมาเบิ่งครับมาเบิ่งพิธีกรรมทางศาสนาของประเพณีประเพณีเป็นพิธีเถราภิเษกหรือทำบุญกองหดนั่นเองครับนี่ครับทำบุญกองหดของเป็นประเพณีของชาวอีสานนะครับอืมชาวอีสานอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนี่ครับตอนนี้ก็อยู่วัดใต้ครับวัดใต้นี่ครับประชาชนเพิ่นที่เพิ่นมาตั้งกองบุญเพิ่นก็มาทำอืมนี่ครับทำพิธีแล้วครับมันก็มีพระพี่เลี้ยงเพิ่นพาเฮ็ดพาทำอืมนี่ครับมหานี่อายุหลายปานใดครับโทษนะครับมหานี่อายุหลายปานใดล่ะครับ
อันยี่สิบแปดครับ
โอ้อายุยี่สิบแปดปีนี่ครับมหาเพิ่น <laughs> มหาเพิ่นอายุยี่สิบแปดปีเออ แปดปีเพิ่นได้เป็นมหาแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทำพิธี เอ่อ ถวายเงินปัจจัยแล้วก็ให้พรเสร็จแล้วปุ๊บนี่ก็เอิ้นนาคเพิ่น มาโฮมกันครับนาคทั้งหมดมื้อนี้มีสิบสองคนครับ นี่ครับก็มีพ่อพราหมณ์ มีพ่อพราหมณ์เข้ามาพิทำพิธี อันนี้ก็เอิ้นเป็นสู่ขวัญนาคครับ ครับอันนี้เอิ้นเป็น พิธีสู่ขวัญนาคครับ เจ้าภาพเพิ่นก็ผูกแขนพราหมณ์ก่อน นี่ครับเจ้าภาพมันผูกแขนพราหมณ์ เพื่อที่มอบ ให้เป็นผู้ อ่ากระทำสวดนะครับ สวด เอิ้นว่า พิธีสู่ขวัญนาคครับนี่ครับ ครับคนก็เริ่มมาหลายแล้วเนี่ยครับ เริ่มมาหลายแล้ว เบิ่ง เบิ่งในภาพรวมก่อนนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็มาหลายแล้ว พอหลังจากเสร็จนี่ก็จะเป็นพิธีแห่นาคนะครับบัดนี้
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
แห่นาค
รถที่เขาตั้งหน้าวัดนะครับ กับเคลื่อนนะครับขณะนี้นะครับรถเวทีหมอลำนะครับมาแล้วนะครับประกาศรถเวทีหมอลำ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจาก สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วพอพราหมณ์มันสวดเสร็จเรียบร้อยก็ เป็นพิธีผูกแขนครับพอพราหมณ์ผูกแขนก่อนนะครับ อืมผูกแขนเป็นเป็น พอพราหมณ์มันผูกแขนให้ นะครับ
กับการขอความกรุณานะครับกอไก่รถทะเบียนนิสสันมิตซูบิชิเนาะกอไก่งองูห้าห้า แปดสี่ครับ ยโสธรนะครับ ไปเคลื่อนเนาะ
นี่ครับพ่อพราหมณ์ก็ผูกแขนให้ทุกคนครับบัดนี้
ไปเคลื่อนออกนะครับ
ผูกแขนให้นาคทุกคน
รถที่สองเป็นนิสสันสีแดง สี่กอไก่ต่อเต่า เก้าเก้าหนึ่งเก้าครับ
นะครับก็จะเป็น
จากกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
กราบกรุณานะครับไปไปเคลื่อนรถออกมานะครับ เข้าใจเลยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงผูกแขนครับผูกแขนนาค ผูกแขนนาคแล้วอ่า ผูกทุกคนครับบ่แม่นบ่แม่นนาคไผนาคมันเด้ครับนี่ทุกคนก็ผูกนี่ครับ เออ นี่ นี่ครับเพิ่นก็ยืนเข้าแถวกัน <laughs> เพิ่นก็ยืนเข้าแถวกันนี่นะครับนี่เพิ่นเข้าแถวกันดีๆครับเนี่ย เออเอาเนี่ยเพิ่นก็เตรียมนี่ โอ้อยู่ทางหลังก็เป็นเตรียมฝ่ายผูกแขนให้กันอืม นี่ครับอยู่ข้างหลังก็เตรียมฝ่ายผูกแขนให้กันนี่ครับเบิ่งเอา เป็นประเพณีของชาวอีสานครับอืม ผูกแขนนาค พอจะผูกแขนนาคเสร็จแล้วเบิ่งบัดนี้เป็นการแห่แล้วบัดนี้แห่นาคครับแห่นาค นี่ครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาครับ เป็นประเพณี ประเพณีบุญเดือนสี่ ประเพณีบุญเดือนสี่หรือบุญพระเวทนั่นเองแหละครับ ง่ายๆคือบุญพระเวท นี่ครับคณะกองยาว ลูกอีสานหลานไส้มุ่น วงกองยาวอีสานประยุกต์ครับเนี่ยครับท่านผู้ชม <laughs> พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่ครับเพื่อก็ เครื่องฝนก็เครื่องกันฝนเรียบร้อยแล้ว อยู่ได้อยู่ได้ นี่ครับเวทีมาแรกมันก็จะมีงานฉลองครับเนี่ย นี่เพิ่นก็เตรียมเวทีฉลองนาคเพิ่นฉลองงานเพิ่นกองยาวอยู่ท้ายขบวนครับ ท้ายขบวนก็เป็นกองยาวครับ หัวขบวนเป็นพระ ตรงกลางก็เป็นนาคครับเนี่ยครับทั้งหมด สิบสองคนครับบวชเมื่อนี้ สิบสองคน
เบิ่งก่อนแล้วสิเบิ่งสิไปเก็บ
ขบวนก็ยาวเติบอยู่ครับ เพิ่นก็ม่วนกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน นั่งลงลูกเบิ่งกล่องกัน
ก็ แม่นาคแม่น้ำนาคเพิ่นก็โปรยทานแม่น้ำครับ โปรยทานมันก็มีความหมายว่าสละแล้วจังซี่ไหมครับ <laughs> สละแล้วเพิ่นสิบวชแล้วอืม อืมเพิ่นสิบวชแล้ว โอ้ วัยรุ่นมาทางทางใดเนาะ นี่ครับ <laughs> โอ้เพิ่นมาเอื้อนเอาครับเนี่ยนี่ <laughs> โอ้เด็กเส้นว่าเดี๋ยวเอื้อนเอาครับเนี่ยนี่ <laughs> อืม อ้ายเพิ่นบวชเพิ่นน่ะเพิ่นเอื้อนอ้ายอ้ายเอา <laughs> ว่านโลด <laughs> อ่ะ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ดีครับมื้อนี้อากาศบ่ร้อน อากาศบ่ร้อนเลยครับ อากาศดี ตอนแรกคิดว่าฝนสิตกบ่ตกครับเออพอจะออกจากวัดแล้วบ่ตกเลยฝนเงียบ เออเริ่มสว่างแล้วเริ่มสว่างแล้ว อากาศดีครับ <laughs> คนฟ้อนก็บ่เมื่อยเด้อมื้อนี้ <laughs> นะ เออ บาง บางกองเพิ่นก็เฮ็ดเสื้อครับเพิ่นเฮ็ดเสื้อเพิ่นเฮ็ดเสื้อแจกกัน อืม เป็นประเพณีครับบุญเดือนสี่ หรือบุญผะเหวดนั่นเองครับบุญเดือนสี่หรือบุญผะเหวด นี่ครับ เพิ่นก็สิใส่ นี่ครับของบวนครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ของยาวได้เปรียบ <laughs> มวนลูกเดียว